Hello Charlie Hello how are you Mister How <laughs> are you เสียงแอน
ฮัลโหลพอมกี่กูเว้าลาวเป็นอยู่นี่
อ้าวมาเล่าไปดูสบ
อ๋อเว้าแต่ลาวเลยเว้าไทยบ่เป็นหรอก โอ้ตายตายตาย
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีเสียงเขาบ้าครับสวัสดีน้องเอย่าด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับป๋าเสกโอ้ hello mister hello hello how are you Happy New Year.
Happy.
Where you from?
I'm from กา
Where you from again, please?
กา
กาใส่บัตรนี่
กาฬสินธุ์นี่ครับ
โอ้ยหาต่ำมึงเลย
โอ้ยกะว่าคนบ้านเดียวกันก็
เอามาดิเอ้า
เอาบ้านเดียวกัน
อยู่กาฬสินธุ์สวัสดีนี่
แม่นครับอยู่กาฬสินธุ์นี่ครับ
เอาเจ้าเอาไทยได้บ่นี่
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยโอ้ พอมึงอยู่โอ้ยพออยู่พอบ้านพอบ้านพอมึงใช่
โอ้พ่ออันเคนยา
เคนอย่าแม่ดิ
เคนยาอยู่แล้วๆนี่
เคนอย่า Mr. Charlie Imbrabi come from the Kenya. Your father and your mother บ้านแม่อยู่ไสนะ
ขอนแก่น
ขอนแก่นเจ้าเป็นลูกครึ่ง
แม่ลูกครึ่ง
โอ้ครับผม เล่นน้ำกันมาหลายเรื่องครับผมเจอน้องไส้ครับเมื่อนี้ครับนะครับชาลีครับผมมาหลามาไม่กินข้าวด้วยกันมาคนเดียวสิ
ครับมาผู้เดียวครับผม
โอ้บ่ไทยเลยบ่นี่บ่ได้เรื่องบ่
บ่ไทยบ่ค่อยได้
โอ้บ่ได้ได้บ่ได้แม่ เอาจากพี่จุกาบ้านไอ้ก็ให้พยายามหัดว่าภาษาบ้านไอ้ได้หล่ะเด้อ
ครับครับ
ครับผมดีใจดีใจ
ถ้าบอกไทยบ่ใครได้
เราบอกบ่ได้ speak อังกฤษอย่างเดียวเด้
อินเดียอย่างเดียว
อันหูจักว่าซอยบ่
ซอยโอ้พอได้อยู่ครับ
ลองซอยฟังแหน่
ซอยซอย
เอาเว้าตามก็ได้เว้าตามได้ซอยพี่น้องฟังซอย
ซอยพี่น้องฟังซอย
นกแต่แต่บินความหวยอีเลิง
นกแต่แต่บินความควายหอยอีเรื่อง
เออหวยอีเลิงหืมบ่ได้เซิงแตดเข่าขี้เมียง
ไม่ได้เติ้งแตดเขาขี้เมียง
โอ้นี่มานะนี่ภาษาอีสานจำไว้นะฮัดเว้าเด้อหล่ะเด้อฮัดเว้าเด้อโอเคฮัดเว้าฮัดเว้า โอ้บ่ได้นี่ภาษาอังกฤษก็บ่ได้ครับผมสวัสดีปีใหม่ครับเสี่ยเขาบ้าครับดองไส้ครับผมโอ้โห ครับผมพี่น้องครับมื้อนี้ป๋าเสกดุมเสกกาสินเอาว้าวหัวอ
ฮัลโหล
ฮะ
ฮัลโหล
ยังก็
ฮัลโหล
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 ปิ่งปลาเค็งมันครับจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
บอกภาษาฝรั่งก็ได้ตัวนี้คือยางสุยเขาซื่อ
ณตรงนี้แผนยางนะครับของ KCG King Cobra Go นะครับพี่น้องครับปานปองป้าเขาเบื้องหน้าที่เฮ้า เออพี่น้องครับ พี่น้องบ้านเฮาต้องการที่จะเรื่องราวของขุดสระขุดบอหรือว่าต้องการที่จะนะครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับ พื้นที่ตรงนี้ประมาณ 30 กว่าไร่นะครับที่นะฮะอาณาจักรของทีมงานนะครับของขอบบ่าน้องไส้นะครับผมนะครับกับแผนยางตรงนี้นะฮะ นะครับ มีทั้งหน่อยทั้งใหญ่หลายใส่หลายขนาด นะครับเราวางแผนตรงนั้นมาแล้วเหมือนเขาปูเขาแผนกันรองเนาะกำลังสีกอขึ้นพี่น้องครับ พี่น้องต้องการเรื่องของนะฮะจะปูถนนปูหนทางนะครับ เป็นถนนลาดยางว่าไงซะ นะครับ ได้เลยนะครับวันนั้นที่อาจารย์ป่อง เมื่อนั้นนี่พี่น้องครับ นี่เสียนแบ็กอัพเสี่ยวหมอลำมาลงเร็วๆนี่พี่น้อง นะครับหมอลำหมูพวกนี้ใหญ่เลยนะฮะเล่นเซแบกหลังหันหลังกับพี่บานี่สุดยอดเลยบรรยากาศของทีมงานเฮา นะครับ นะฮะ นี่คืออาณาจักรนะครับของทีม บ้านเฮานะครับผมนะฮะ สุดยอดมากเลยนะครับมีโอกาส อยากได้อยากเรื่องของคอนกรีตติดต่อที่ KCG King Cobra Go นะครับปูนเข้มเต็มสูตรนะครับบริการทุกระดับประทับใจเอาใจพี่เอาใจน้องนะพี่น้องเด้อนะครับกับ King Cobra Go นะครับผมนะมีหลาย แค่นี้ยังสำเร็จได้จันปอก
เนี่ยครับ
อยู่สาขาวานอนนิวาสอีก King Cobra Go
ครับ
KCG พี่น้องครับ
ครับรถ
ปูนเพราะว่าจะเป็นปูนที่ปูนเทบ้านเทอาคารเลื่อนเทถนนหนทางต่างๆได้เบิร์ดพี่น้องสนใจติดต่อที่ King Cobra Go เข้าไปที่หจกห้างหุ้นส่วนจำกัด King Cobra Go ได้นะครับหรือว่าพี่น้องต้องการทางลาดยาง ยางบักตอยนี่ต่อไปนี่กำลังจะสร้างเสร็จเร็วๆนี้นะฮะแผ่นยางทางดีทางลาดยางนะพี่น้องเด้อ
ครับ
นะครับติดต่อได้เลยนะครับกับ KCG King Cobra Go หรือว่าติดต่อผ่านผมเซียงเพียวเมืองสกลนครได้ครับหนึ่งในสมาชิกผมเป็นประธานนะครับผม นะฮะ ผมประธานครับผมประธานขี่เหล่าครับผม ป้าดทอรถขั้นนี้แล้วเนี่ย
มันหมอก๋วยเตี๋ยวสิ
ว่ามันหมอก๋วยเตี๋ยว ปอด
หมอก๋วยเตี๋ยวครับตัวนี้
นะฮะบรรยากาศของ ทีมงานนะฮะก็นะครับโอเคพี่น้องต้องการกะอย่าลืมครับมากินข้าวเที่ยงกันครับ บรรยากาศมือเข้าดาววันนี้31ขอให้พี่น้องบ้านเฮาอาจารย์ป่องมาอวยพรปีใหม่ให้พี่น้องในอาจารย์ป่อง เพิ่งเอามาได้พี่น้องนี่นะครับเพิ่งติดพวงมาหลงมาไล่นะครับเพิ่งเอามานะครับเพิ่งเอามานะครับ อ่ะปีใหม่แล้วพอบีเขามาปะละฮะ อวยพรพี่น้องครับบัดดีปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอความสุขสวัสดีไม่ใช่สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีไม่แห้งหักแพงแม่ปั่นจงมีแก่พี่น้อง FC เสียงเพียว FC จัดป่อง FC พอบี FC อาจารย์นี่และทุกๆคนให้พี่น้องบ่เจ็บบ่จนลำลำได้รวยโชคดีปลอดภัยปราศจากโพโค้ยไพ่โพค่านะครับขี่พยาต่างๆอย่ามาไก่มาเบียดเบียนนะครับคิดสิ่งใดนอนหลับได้นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนเมื่อมาให้ได้แก่ไม่ได้โชดโพดพายามาพานพี่น้องเด้อนะครับเพียงเงินเล็กของห้องแล้วเขาครับ เราหนำรวยอยู่ดีมีแห้งครับแพ้แมงปั่นอย่าลืมเสียงเพลวจันป่องพอบีพอเลี้ยงงานจอดีมือปราบทุกคนขอความสุขสวัสดีไม่ใช่จงมีแก่พี่น้องแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวอีสานพัฒทินหากินไกลบ้านที่อยู่กลางบ้านไกลเมืองทั้งเมืองนอกเมืองนาทั้งยุโรปทั้งต่างประเทศก็ให้ปลอดภัยครับพี่น้องครับนะครับหาเงินในเงินหาค่ำได้ค่ำบ่ว่าจะได้เงินก็ให้ได้เงินบ่ว่าจะได้ค่ำก็ให้ได้ค่ำ
ครับผม
คิดขึ้นให้ได้เป็นเงินเป็นทองนอนตื่นขึ้นให้ได้เงินเป็นทองนะครับคนหักคนแพงหมู่ในองค์กรหักแพงไม่มีไผติเตียนไม่มีไผ เป็นศัตรูขอให้คนหักคนแพงกันอยู่ดีไม่แห้งสวัสดีปีใหม่สุขสบายดีสวัสดีพี่น้องปองป่ายสบายดีเจ้า นะครับบรรยากาศของทีมงานนะครับผม มานะฮะ วันนี้เรามากินข้าวเที่ยงด้วยกันนะครับ เมื่อคืนนี้เราไม่รู้ว่าเราเมาหรือเปล่านะฮะแต่เราก็ ไม่รู้ว่าถึงบ้านตอนไหน ครับผม ไปได้คำขึ้นเสียช่วงวะครับ
สวงนะครับ
ครับผม นี่คือท่าน อธิการบดี
ทั้งสวงทั้งสด
<laughs> นะครับ KCG King Cobra Go เนาะพี่น้องเนาะนะครับ อันมองได้ก่อนสิไอห้องนอนไอ มุมน่ะบ่ หั่น หาห้องน้ำแล้วเนาะ นั่นเขาง่ายเนาะ เอาอยู่ในป่าลึกๆ แน่ เพื่อผ้าปลาเสก มีดงนุงมีเด็กก็สิได้มา
โอ้ย ข่อยก็สิขออนุญาตมาเฝ้าแผ่นปูนอยู่พี้แล้ว หม่องใดเฮาสิเฮ็ดบริษัทเผาถ่าน
อันเดียวทานเดี๋ยวเบิดทั้งหมดน่ะ เฮ็ดแล้วข้างๆ นั่น ชาลีอิมบาเบ Do you have lunch? Did you have lunch?
Lunch?
Yes.
โอเค
กินข้าวเที่ยงแล้วไป
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
นี่บ่น้องอาเธอร์
อาเธอร์
อาเธอร์ สวัสดีครับก่อน
อาเธอร์ สวัสดีลูก
สวัสดีครับก่อนเร็ว
สุดหล่อ นี่นะฮะ เสี่ยครับ ไอ้ถามหน่อย เฮ็ดท่าได้หลาย ว่านั่นคือกันคักแท้ อาเธอร์ สวัสดีครับลูก เร็วให้ลุงถามหน่อย แม่เอย่ากับพ่อหนูทำท่าไหนลูก ทำไมได้เหมือนกันจังเลย โอ้ เหมือนกับเลข 12 เลยนะ
มันหน้าเป็นตาฮ้ายครับ เป็นตาบ่กล้าเข้าใกล้นะ
เออ นี่แหละ คุณปู่คุณย่าไม่รักเธอก็อย่างนี้แหละ โลด คนบอก บอกเก่งขึ้นยังนี่ นะครับ เอาลง เฮาจะลงหลายปานใดเสี่ย ปลาเค็งมันเฮานี่
เต็มเที่ยวรถนะเต็มเที่ยวรถเหรอ
เนาะ เออ โอเคครับ เอาลงไว้แล้วเนาะ เนี่ย แก้ว นะครับ มากินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้องเด้อ กำลังส้มบักฮุ่งนะพี่ครับ กำลังตำบักฮุ่ง ตุ้มโฮมพาแลงฮักแพงแบ่งปัน กินข้าวเที่ยงนำกัน บรรยากาศบ้านเฮานะครับ
กินตีนบ่
สุกแล้ว สุกแล้ว โอ้ย
กินตีนบ่
สุกแล้ว สุกแล้ว
มาถามครับเนี่ย
มันฮ้อน ผมสุกบ่ได้ผม
ยามันเจ็บครับ
ตีนไก่
สุกบ่ล่ะ สุกบ่ล่ะ นี่ก็สุกบ่ล่ะนี่
กินบ่ตีนมาบ่
สุกแล้ว
บรรยากาศทีมงานพี่น้องครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงครับ
มื้อนี้วันศุกร์
เอา สุดยอดเลย สวัสดีปีใหม่ครับ